อร่อยไหม อันนี้กินกินข้าวกับอะไร
ไม่เห็นมีข้าวเลยพ่อ
เอากินข้าวเที่ยงมื้อเที่ยง อันนี้กินมื้อเที่ยงกับอะไร
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไร บะหมี่เหลือง
มันมีเหลือง
<laughs> นี่พอกิน ต้มยำขาหมู กินอร่อยไม่ต้องสนใจใคร โอ้โหผักเผือกไม่มีนะ
อืม
โนผัก
เด็กไม่เกี่ยวเขาไม่ใส่มาเอง
อืมเราไม่ใส่มาเอง
พ่อพ่อหนูมีอะไรจะให้
ซุปเปอร์กระดูก ใส่มาเลย
<laughs> เอาไปเลย
ชิมของพ่อไหม อืม
แค่มองก็รู้สึกเผ็ด
เอาระวังแมสปิว โอ้วันนี้หนาวลมแรงมาก เฮ้ย เดี๋ยวพ่อไปเก็บ นี่ ของพ่อสีสันสะใจ เอาก็คือเล็กต้มยำขาหมู สีจืดจืดเย้
จืดๆก็อร่อย
โอเคก็อร่อย นะครับเริ่มจาก หมู
หมูเผ็ด ร้อนอ่ะ
อุ่นๆร้อนๆดีมันหนาววันนี้
ถ้าเขาอนุญาตให้กินโอวัลตินตอนเที่ยงก็ดีนะ
อือหือ นี่อากาศหนาว ไม่มีแดดเลย